พร้อมแล้วเดินเลยครับขบวนขันหมากครับเดินเลย
อันนี้นะครับบ้านหลังนี้นะครับผม รอมาแต่เช้า
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ตอนนี้เรามาพูดกันกันนะครับก่อนจะเข้าบ้านครับต้องผ่านประตูต่างๆก่อนนะครับประตูแรกประตูอะไรเอ่ย
ประตูนี้ขอ คิว อาร์ code ได้ไหม
ก่อน
เอากลับมานะเอามา
ก่อนอื่นก็คือต้องขอซองเบิกคำถามก่อนนะคะ
อ่า
มีสี่คนคนละประมาณสามซองก็ได้ค่ะ
น้อยไปพอแล้วเออให้ก่อนให้ให้เขาคนละซองให้มันไป
คนละซองคนละซองคนละซอง
ในการเปิดคำถามนะคะ
ซองเยอะมากเลย
มีใครมีใครเอาเงินไหมครับ
ใช่โอเคค่ะ ก็คือว่าอันนี้ง่ายๆไม่ต้องตื่นเต้น
หลอกกันในมือสั่นเลยเนี่ย ผมนี่ลงนะครับ
ก็คือให้เป่ายิงฉุบแต่ต้องชนะพวกเราสี่คนรวดเดียว
ผมโคตรโปรเลยมาเอายิงชบเนี่ย นี่ภูริภูริเก่งไม่ใช่เหรอภูริมาเร็ว
ต้องเป็นเจ้าบ่าว
เอามา
เจ้าบ่าวเลยค่ะ
ชุบ
ซองค่ะซองค่ะแพ้
โอ้โห โคตรเก่งเลยว่ะแพ้แต่คนแรกจริงไหมเนี่ยมา หนึ่งสองสาม โอ๊ย ตายแล้วกู เดี๋ยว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  test คุณนี่ test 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 ก่อน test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 เด็กเด็กก็เอาเหรอ โอ้โหโหดมากเลยมาหนึ่งสองสาม เออ มึงวนใหม่มึงวนทางนู้นเอาไปไปไปหนึ่งสองสาม ตายแล้วกู ตายแล้ว อย่าเพิ่นมา อ้าวรอดแล้วหนึ่งเว้ยมา มา เออ ไป ผมรู้แล้วครับน้องกลับไปก่อน เอาไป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 
ได้ไหมเอากับแพทอีกทีหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออชา
ขอคนละซองแล้วเดี๋ยวเอากรรไกรให้หมดเลยทุกคน
เออเบิกกันไกลเบิกกันไกล
โอเคเอาไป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 มึงฉลาดมึงเอากระดาษอย่างเดียว เออ
เบิกกันไกล
เอาเอานี่ครับเปิดกันไกลเปิดไกลนะครับถอนไกลนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เออปล่อยผมไปเถอะ ขอบคุณครับ
ประตูนี้เป็นประตูคนจีนค่ะ จะมาขอลูกสาวเขาบ้านคนจีนดูหน้าพี่ไว้ก่อน อ่ะพี่เริ่มจัดพี่วินเอาเบาๆนะ
ผมไม่เคยทำอะไรคุณเลยนะ พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้
เอาวันนี้ จริง ๆ วันนี้เป่าเปาต้องมา
จริงๆประตู
ครับผม
แต่ว่าไม่พี่อย่ามามาแทนครับ
นี้ต้องเป็นเปา
เออ
แต่ว่าอยากให้พี่วินเนี่ย พูดเป็นภาษาจีน พูดได้อยู่แล้วไหมครับ
ไม่ได้เลย
นิดนึง
ได้บ้าง หวายนี่
ดังกว่านี้
หวายนี่
ไว้หนีว่าดี
หวายนี่วันดี
ไม่ไม่ว่าดี
ไม่ไม่วันดี
ก็ก็หลายล่ะ
ก็ก็ไหลละ
คืนนี้เจอกัน
คืนนี้เจอกันนะวันดี
ขอขอดูเอวแล้วพูดไปด้วยเมื่อกี้ที่พี่บอก
โอเค โอเค วางวางขันหมากเลยครับ
มามามาเอาวะเอาเอาไปเหอะมา
โอเค
เอวนี่ถนัดเลย
เมื่อกี้พูดว่าเอวนี้ถนัดเลยนะ
พี่น็อตมาช่วยทำกันมา พี่น็อตมาเร็ว
ไม่ได้ต้องขอเพื่อนเจ้าบ่าวมาเพิ่มอีกสองคนนะเต้นด้วยกัน
อีกสองคนสองคนมา
คนสองคน
สองคนไว้มึง
สองคนนะ
พูดจีนไปด้วยแล้วบริหาร
ได้มา
แล้วต้องเป็นพี่น็อตด้วย
เอวไปด้วย
มาอีกคนหนึ่งมาเร็ว
สองท่านครับสองท่าน
พี่น็อตเร็วเอวดีพี่พี่เฮ้ยไม่ไหวพี่เชื่อผมเอวดี
อ่าเร็วฮะเร็วฮะไม่ตีกันเองนะ เพื่อนเจ้าบ่าวชวนมาด้วยกันอยู่แล้วฮะ
เออมา เยี่ยนนท์ เอวดีแต่งงานกูยังไม่ทำเลยนะ ไหนไหนกันไหนไหนมา
อ่าเช็คเอวกับ เจ้าบ่าวด้วยกันนะ ผมจะร้องไปด้วยแล้วก็ อย่างนี้ อย่างนี้นะ
ได้อย่างนี้เออ
เออเออโอเคหนึ่งสองสามบอกมาครึ่งนี้วันดีอยากได้กี่ครั้ง
วัดดี
วันดี แต่คืนนี้เออเออ
ลองด้วย
ได้กี่ครั้ง
วัดดี
วันดี เอากี่ครั้งวันดี
วัดดีเอาอีกค่ะ
เอากี่ครั้ง
วันดี
เอาอีกค่ะเอาไป
ไม่อ่ะยกไปด้วย
พร้อมกันหนึ่งสองสาม
ไม่ไม่วัดดี
ไม่ไม่วันดี
เจอกันหลายละ
ก็ก็ไหลเลย
เจอกันคืนนี้
เจอกันคืนนี้
ขอโทษนะจ้า
กูว่าเอวเขาดีกว่ามึงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่าคบกันมาเป็นสิบปี
สิบปีแล้วสิบปีกับพี่วิน
สิบซองค่ะคนละห้าซอง
คนละห้าซอง
เพราะว่าเห็นว่ายังตรงอยู่พี่นนท์ไม่ต้องมอง
ไอ้ตรงตรงที่ซองกูเปล่าๆล้วน
เห็นอยู่ว่ายังตรง เอาเหรอไม่เป็นไรแล้ว
ลูกสองคนค่าเทอมแพงด้วยฮะ
ๆเออโอ้โดนให้ซองถูกเลยเหรอ
ขอบคุณค่ะเฮ้ยพี่นนท์ เดี๋ยวเปิดแล้วถ่ายลงไอจีนะ
เฮ้ย
ขอบคุณ
โอเคครับ บอกพี่บอกกูยังอธิบายไม่ได้เลย
แล้วเพราะทุกทุกประตูเนี่ยพี่วินก็ทำเองคนเดียวเราอยากให้เพื่อนๆเจ้าบ่าวอ่ะมาแสดงความรักที่มีให้กับเจ้าบ่าวบ้าง
อ่ามา
นะคะขอเพื่อนเจ้าบ่าวนะคะเราจะมาทดสอบความแข็งแรงโดยการต่อตัวค่ะ
ทุกคนรักผมหมด มา โอ้โห
อย่างนี้ค่ะพี่ค่ะ
โอ้โห ดูลูกสาวผมขำสิครับ
เราจะต่อเป็นสี่ สาม สอง หนึ่งถ้าสี่ สาม สอง หนึ่งเราขอแค่คนละสามซอง
เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนอยู่บนยอดนะอยู่บนสุดเพื่อนอยู่บนสุดนะ
แต่ถ้าพี่อยากรัดเป็นแค่สามสองหนึ่งก็คนละห้าซองพี่จะเอาอันไหนคะ
งั้นเอาหนึ่งต่อหนึ่งสิบซองใจ
สี่สามสองหนึ่งหรือสามสองหนึ่ง
เอาสามสาม สามสองหนึ่งครับผมแชร์เส้นแก้ปัญหาครับ
โอเคค่ะสามสองหนึ่งใช้คนทั้งหมดหกคนค่ะมา
สามสองหนึ่งครับ หกคนครับมา
ใช้เงินแก้ปัญหา
สงสารเขาอ่ะเป็นสโลปด้วยอ่ะ
มาเรา มา ไอเราไอ้บิงต้องละ เรากับบิงต้องออกแล้ว
ไอ้เราไอ้เราก็บิงต้องละต้อง
เรากับบิงมึงต้องออกงานแล้วมา
ต้องมีฐานแน่นๆนะ
หกคนค่ะหกคน
ต่างมาต่างมา
ขอฐานแน่นๆนะคะฐานแน่นๆ
รวมมา
เนี่ยต้องตรงประมาณตรงนี้แหละ
แล้วก็ระวังเรื่องหลังกันด้วยนะคะเพื่อนเจ้าบ่าว
เฮียกอล์ฟมาหน่อยเฮียกอล์ฟมาช่วยหน่อย คุณต้องมีคนนี้ด้วยป่ะผมว่าให้เขาเข้าไปช่วยคน
ระวัง อย่างนี้นะคะต่อตัว
สามคนอยู่ข้างล่าง
สามสองหนึ่งค่ะ
สามคนอ่ะไป ไปมานี่
ไม่ยากค่ะ
ระวังเรื่องหลังด้วยนะคะ
แค่ระวังเรื่องหลังกันนิดนึงนะคะ
เอาคนหลังไม่มีปัญหาด้วยนะคะ
ระวังกางเกงขาดด้วย
ระวังกางเกงด้วยนะครับ
เฮ้ยช่วยมันหน่อยดิกูยังเต้นไปแล้วเลย
เออนิดนึง
เร็วๆ
เพื่อเพื่อนค่ะเพื่อเพื่อน
ไอ้นนท์มึงลงไปดิ
หันหันหน้ามาฝั่งนี้
หันหน้าตรงนี้ไอ้ตังมึงชอบหันหลัง
คนเดียวเหรอ
ก็ไม่บอกปวดหันตกใส่เขาเลย
แล้วพี่วินอยู่ข้างบนสุดได้ไหมคะพี่วินพี่วินคิดว่าพี่วินอยู่บนสุดได้ไหมคะสามสองหนึ่งชั้น
อะไรนะ
พี่วินต้องอยู่บนสุดสามสองหนึ่งแล้วยังไงก็ต้องอยู่บนสุดแล้ว
สาม
ไอ้วินไม่เท่าไหร่คนโดนอยู่ล่างสุดน่าเครียดเลย
สามใช่ไหมสองแล้วพี่วินก็คือ
ได้ทนได้ได้
ได้
อ่ะ
มาเพื่อกูมา
สามก่อนสามก่อนเรียงมาเลย
สามก่อนสามก่อนมารีลงมา
อย่างนี้เลยลงมาอย่างนี้เลยลงมาคุกเข่าเลยตรงนี้โอเค
หนึ่งสองสาม เรียงเลยเรียงเลยสามคน
เนี่ยสามคนสามคน
เราเราด้านขวานี่เลยก็ได้เอากลางก็ได้
โอเค
อยู่กลางอยู่กลางกลางไอ้เหลา
อ่าลงมา
ไอ้งานไม่ใช้สมองต้องมึงนี่แหละถูกแล้ว
เลย ฐานดีๆฮะ
สองคนน่ะใครได้อะไหวป่ะพี่
ขาดอ่ะ
ไหว
ช่วยไหมหนูไปช่วยไหม
บอลมาจอบมาช่วยไหม
เอาเบาๆตัวเล็กๆมาสองคน
พี่วินขึ้นข้างบน
เหยียบไม่ได้หรอมั้ง
เหยียบ
ไม่ไม่ไม่ให้พี่วินเหยียบเพื่อนไปยืน
ออฟก็ได้ออฟออฟแก๊ปมาออฟ
วินวินวินเอาสองคนนี้ขึ้นแล้วมึงเหยียบเพื่อนคนเดียวอยู่บน
อ๋อโอเคได้ฉลาดฉลาด
จะได้ไม่หนักมากจะได้ไม่หนัก
ผมก็ซื้อไง
ไม่กุลิกุลิเหยียบหัวพี่เหล่าพี่เหล่าโอเค
อ่าอ่าภูริมาภูริมา
แล้วหลานใส่กระโปรงโอเคไหม
ไป
อ่าภูริมา
แต่คนนี้รู้
ใส่กระโปรงได้ไหม
เอายังเอายังเอายัง
พี่วินต้องอยู่ตรงกลางแล้วก็เด็กๆอยู่ข้างๆ
กุลิไป อ่า พี่เซนมาพี่เซนมาพี่เซนมา
อ๋อ ไม่ไหว
เซนเหยียบหัวพี่เหลาไว้แล้วเดี๋ยวพี่เซนตรงนู้นนะ
ภูริอยู่นี่เลย
เซนฝั่งนู้น
เขาใจผมขึ้นข้างบนนะครับอ่าแล้วไงต่อ
ขึ้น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 หลังเลยขี่หลัง
ขาข้างหนึ่ง
อย่างนั้นแหละใช่ลูก
อ่า
อ่า แล้วพี่วินขึ้นตรงกลาง
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พี่วินเหยียบเพื่อนคนเดียวนะแล้วพี่วินยืนเลย
โอเคครับโทษนะเพื่อนนะ
เหยียบเลยอ่ะเดินสองครับ
ไหวนะโอเค โอ้ รอดแล้วไอ้หลังลูกกูไอ้เหี้ย ไม่ลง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 
ใช้ได้ใช้ได้
ยิ้มไว้ค่ะเพื่อนเจ้าบ่าวยิ้ม
เอาลงขอบคุณครับ
ขอซองค่ารักษาเพื่อนด้วยค่ะ
เก่งเก็บทุกคนในสะโพกข้างแล้วตอนนี้
คุณลิเก่งมาก
คนละห้าซอง
คนละห้าซองครับคนละห้าซองครับ
พี่ตู่เชิญครับ มาพี่ตู่แจงพี่ตู่แจง
คุณตู่ครับจะบอกว่าเจ้าบ่าวจะไม่ไหว้เจ้าสาวนะครับโดยปกติเอาไหว้ไหมครับ ท่านผู้มีเกียรติครับโดยปกติแล้วการขอบคุณของเจ้าบ่าวนะครับเราจะไม่ทำเหมือนกับเจ้าสาวที่ให้ไหว้ขอบคุณฉะนั้นให้เจ้าบ่าวขอบคุณเจ้าสาวยังไงดีครับ
หอมแก้ม
หอมแก้มครับตอนนี้ครับมติในที่นี้บอกให้เป็นการหอมแก้มครับคุณอวินยินดีไหมครับ ถนัดเลยใช่ไหมครับแต่วันนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเยอะวิธีการหอมให้ใช้จมูกดมแก้มเท่านั้นห้ามสูดดมนะครับ เราจะหอมเพื่อการถ่ายภาพเท่านั้นขออนุญาตคุณวินครับหันไปหาคุณแม่นิดนึงครับขออนุญาตคุณแม่ก่อนนะครับ <laughs> พร้อมแล้วเชิญครับหนึ่งสองสามปรบมือดังๆได้ครับผม สวยงามครับพอพอแล้วครับนะฮะค้างนานไปแล้วนะครับเจ้าบ่าวนะครับท่านผู้มีเกียรติเคารพครับในบัดนี้คู่บ่าวสาวของเรานะครับได้แลกแหวนแทนใจซึ่งกันและกันเป็นที่เรียบร้อยเป็นเครื่องหมายของการได้มั่นหมายกันอย่างถูกต้องตามธรรมเนียมประเพณีโดยมีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้ร่วมเป็นสักขีพยานในวันสำคัญของคู่บ่าวสาวในวันนี้นะครับคู่บ่าวสาวครับคุณตู่คุณวินครับจงมองไปเบื้องหน้าของเรานะครับว่าวันนี้มีคนรักนะครับ